บริษัท NUT Machinery จำกัด เป็นศูนย์จำหน่ายโซ่สายพานยอยมูเล่สกรูน็อตเครื่องมือช่างและเครื่องไฟฟ้าบอสมากิต้า หน้าร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีติดกับตลาดสี่มุมเมืองรังสิต เดินเข้ามาข้างในก็สามารถเดินช้อปปิ้งซื้อเครื่องมือช่างได้เลย มีตั้งแต่ไขควง ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ล็อกไทประแจ L คีมปากเฉียงปากแหลมปากจิ้งจกตลับเมตร ใบเจียใบตัดกระดาษทรายซ้อน แปรงทาสีดอกสว่านชุด ถุงมือผ้าถุงมือหนังแว่นตากันสะเก็ดสปริงดันหินชมพูลูกล้อมีหมดเลย สายพานก็มีเยอะมากๆเลยนะ เก็บแทบทุกเบอร์ ล่อง A ล่อง B ล่อง M หรืออย่างอื่นก็แจ้งมาได้ สกรูน็อตก็มีขายจ้า เป็นแบบชั่งกิโล น็อตเหล็กแข็ง ชุบขาว เหล็กดำ สแตนเลส ตัวหัวน็อตแหวนอีแปะสปริง มีครบทุกแบบเลยนะ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายตลับลูกปืน เอส เค เอฟ โดยตรง เก็บสต็อกแทบทุกเบอร์ มีตลับลูกปืนหลากหลายแบบ เม็ดกลม เม็ดหมอน เม็ดเข็ม ลูกปืน taper ลูกปืนตุ๊กตา ขอให้ถามมา เรามีหมด จระบีก็ต้องมี ทั้งแบบอเนกประสงค์ ทนอุณหภูมิสูง กันน้ำได้ รับแรงกดสูง หรือว่า food grade นะคะ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องไฟฟ้าบอสมากิต้าเหมือนกัน สว่านเจาะเหล็กเจาะปูน สว่านโรตารี่ เครื่องเจีย เป่าลมร้อน เครื่องตัด มีเยอะแยะไปหมด บอกเลยว่ามา NUT ครบจบในที่เดียว